ฉันไม่ยอมไม่กลัวเธอฉันไม่กลัวเธอหรอกฟันแหลมมาเลย จิ๊ดจ๊าดด้วย สามโอ้ยพลังเยอะจริงๆมาแล้วนี่เจอ คู่แฝดคอยาว เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเจ้าฟันแหลมและจี๊ดจ๊าดรวมพลังกันพลังเยอะมาก
กวินมีไดโนเสาร์เยอะเลยใช่ไหมครับ
มา ฉันไม่ยอมหรอกฉันเรียกเพื่อนมาแล้วฉันเรียกเพื่อนมาแล้ว เรียกเพื่อนมาลุมแล้ว เสร็จแน่จี๊ดจ๊าดกับฟันแหลม มาเลย โอ้ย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 เอาหางฟาดหางจระเข้ฟาดหาง เฮ้ยโอ้โหไม่กลัวเลยโอ้ย จิปรึกษา กับน้องสาวเขาก็โดนฟันแหลม ฆ่าตาย ไปไหน มาเลย โอ้โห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 เอ้ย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  เป็นไร มาเร็ว ดีใจอ่ะมาเร็ว
โอ๊ย
โอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ ไปแอบซ่อนอยู่ตรงนู้น
อย่าทำร้ายเพื่อนฉันนะเจ้าฟันแหลมโอ้โหเจ้าฟันแหลมมันโหดร้ายมาก ไปดีกว่าพวกเราไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว เจ้าฟันแหลมอย่าตามมานะ อย่าตามมานะ
กวินวันนี้ไม่มีเสียงพูดเลยเหรอลูก
โอ้ยทำร้ายเจ้าเหลืองเจ้าส้มก็โดนด้วยโอ้ยเรียบร้อยตายหมดเลย เจ้าฟันแหลมและจี๊ดจ๊าด ก็ได้ครองโลก นับตั้งแต่
เดี๋ยววันนี้เขา
นั้นเป็นต้นไป ทำไม
หลัง
ขี่หลังด้วยโอ้โห ขี่หลังไม่ได้
กวินหิวข้าวยัง